เก็บเห็ดด้วยกันค่ะ
ป่าเนี่ยเหมาะกับที่จะมีเห็ดมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่าสนสูงนะคะ ป่านี่เหมาะมากที่จะมีเห็ด เพราะว่าดูสิคะเนี่ยแดดส่องรำไร ต้นสนสูงมาก สูงมากเลยค่ะ สูงจนเอื้อ เอื้อ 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 ดูสิคะ สูงมากจริงๆ สูงมากค่ะ ต้นสน เห็นไหมคะ สูงมากจริงๆเลยอะจนแหงนคอตั้งเลยค่ะ ดูค่ะ แล้วป่าแบบนี้เห็ดจะชอบมากนะคะ เป็นป่าสนสวยงามมากจริงๆเลยค่ะ เห็นปะ สวยงามมากนะคะ จะค่อยๆไปนะคะ เพื่อให้เห็นความสวยงามของป่าสนธรรมชาตินี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมาก แต่จะมีเห็ดหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ค่ะ เราเห็นป่าสวยงามธรรมชาติก็เลยจอดให้ดูนะคะ หลังจากไปดูหินที่ริมทะเลมาแล้วนะคะ นั่นก็มีที่มาค่ะ ดูสิคะ สวยงามมากจริงๆ สวยมาก สวยมาก ธรรมชาติสุดๆค่ะ นอร์เวย์ค่ะ นอร์เวย์ ธรรมชาติสวยงาม ผู้คนถึงอายุยืนไงคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากจริงๆค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะ แกบอกได้ดอกหนึ่งแล้ว ดอกใหญ่ด้วยค่ะ โอ้โหยนี่ไหมคะ เซนซับ เตนซับ เอาเทนทับทางนี้
Mhm.
นี่ค่ะ มีนั่นกัดนิดหน่อย ใหญ่เลยค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ
Den
นี่อีก ได้อีก เห็นไหม แกได้สองเห็ด อันนี้เห็ด ว่าเห็ดเตอร์เดน
Ildrødsopp.
อินเลเลอซับเขาบอก นี่เห็นไหม
Mm.
อันนี้สีแดงค่ะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ว่าไม่มีก็ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ ว้าย เจอแล้วค่ะ
<laughs>
เจอแล้วค่ะ ดอกใหญ่มาก อ่ะ ดูทายายจะไปดูทามิ้น
Mm.
โอ้ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะ ดอกใหญ่ขนาดไหน ดูเท่าหน้าฉันเลยค่ะ ดูค่ะ ว้าย
<laughs>
ดอกใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆเลย ว้าย ดูค่ะ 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 ใหญ่มากเลย แล้วก็อร่อยมากเลยอย่างเงี้ย
Fin.
โอ้ย ดอกใหญ่มาก โอ้ย ตายแล้วฉัน
<laughs>
ดอกใหญ่มาก ใหญ่มาก ดูค่ะ กำเป็นกำเลยค่ะ เป็นกำเลยค่ะเนี่ย ดูสิค่ะ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว ดอกใหญ่มาก ใหญ่มาก อืม แค่สองดอกนี้ก็พอกินเลยค่ะ สองดอกนี้พอเลยค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดค่ะ ว่าเห็ดเตอ
Steinsopp.
ใส่สเตนซับเนอะสเตนซับมาบอก
Ja.
โอ้ ดอกใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะ นี่ป่าคนละที่นะคะ ป่าคนละที่กับที่เราเคยเก็บนะคะ แต่ว่ามันก็มีเห็ดทุกที่อะไปตรงไหนก็เยอะมากเลย มีทั้งเห็ดกินได้ เห็ดกินไม่ได้ เมื่อกี้ได้สองดอกใหญ่บักใหญ่เลยค่ะ โอ้ยสองดอกก็เต็มหม้ออย่างเขาว่าจริงๆเลยค่ะ เนี่ยป่าป่ามันจะเหมือนเหมือนกันนะคะ เห็นไหมธรรมชาติเหมือนเหมือนกันเลยเห็นไหมเห็ดเยอะแยะเลยค่ะ เห็ดเยอะมาก หลังในบ้าเห็ดเตอเห็ดเนี่ยเนี่ยหามาเงี้ยอยู่คำมาเซ่นี่หามาเงี้ยนี่เนี่ยเยอะแยะเลยมาเงี้ยแคนสปี เซอร์แล้วเนี่ย
Ja, det kan ikke spise.
เห็นไหมแกบอกกินไม่ได้ค่ะ เยอะแต่กินไม่ได้เห็นไหมคะเนี่ยไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ยเนี่ย
Nei, nei, nei.
เนี่ยซ้ำเม็ดเลย
Nei, farlig.
เห็นไหมเขาบอ กว่า farlig ทั้งๆที่
Farlig, farlig, farlig.
มันคล้ายๆกันนะคะ
Ja, den er farlig.
คล้ายๆกันแกก็ไม่ให้เอา
Giftig. Poison.
อืมเห็นไหมดูดูป่าค่ะ ธรรมชาติเหมือนเหมือนกันหมดป่าสน ป่าสนสูงชันนะคะ แล้วก็เห็ดมีแตกต่างกันดูโมโกเดนนะกันเจ้าฮาเมนะคะโอ้ยได้เห็ดเยอะค่ะ วันนี้เห็ดเยอะอีกแล้วนะคะ เห็ดเยอะอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ
Jeg tenker fluesopp.
นี่เฮ้ยอันนี้ เซ่เซ่
Jeg tenker fluesopp.
เออเอาดูเพิ่มทามาโอ้ยใช่ลิกดิ
Ja, nei.
อินอินไซ
Den dø, du dør.
อ้าวเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
Tre dager. Et, vi spiser, du dør etter tre dager.
แกบอกว่าสามวันก็ตายเลยค่ะ เห็ดนี้เห็นไหมคะ มันคล้ายๆกันไปหมดอะคล้ายๆกันหมด แต่ว่าเราก็ไม่รู้นี่นี่บาเฮเตอร์เนี่ยดูสิมั่งเนี่ยเนี่ย
Ja.
โอ้เห็ดอะไรบ้างคะดอกใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย
Ikke spise.
ดอกใหญ่มากโอ้เห็ดเยอะมากจริงๆค่ะ ดูสิคะเนี่ยเห็ดสวยงามมากเลยค่ะ ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยนู่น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 ไปนู่นค่ะ แต่เห็ดอะไรไม่รู้ แกไม่ให้เก็บ เห็ดอะไรไม่รู้เลยค่ะ มันคล้ายๆกันไปหมดเลยนะคะ เราจะดูข้างล่างมัน เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยแกดู จริง ๆ บ้านบางคนเขาว่ากินได้นะ คนไทยเก็บไปนี่ค่ะ เห็ดอย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่าเห็ดอะไรอ่ะ แกไม่รู้แกจะไม่ให้เก็บเลยค่ะ แกบอกว่าสามวันก็ตายนะคะ ถ้าเก็บไปไม่ดู เยอะมากจริง ๆ เลยค่ะ เห็ดบอกแล้วเห็ดปีนี้เห็ดเยอะมาก เห็นไหมคะ ไปตรงไหนก็มีแต่เห็ดแต่เห็ดแต่เห็ด บางคนไทยเขาก็เก็บไปกินนะคะ ฟิลิปปินส์เขาก็เก็บไปกินเนี่ยเวียดนามเนี่ย เราไม่รู้ว่าเห็ดอะไรแกไม่ให้เก็บค่ะ แต่เยอะมากจริง ทั่วทุกพื้นที่มีแต่เห็ดเลยค่ะ เห็ดเห็ดเห็ดทั้งนั้นเลย ดูสิคะ ไปตรงไหนก็มีแต่เห็ดค่ะ แต่เห็ดค่ะ เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็ดทั้งนั้นเลย ไม่รู้เห็ดอะไรอะ่ะ เก็บเพลินค่ะวันนี้ เห็ดเยอะค่ะ แต่เห็ดนี้คนไทยกินค่ะเนี่ย เห็นเขาเก็บไปทำกินกันอยู่เนี่ย เห็ดแดงๆเนี่ย คนไทยกินนะคะเนี่ย เห็ดเยอะค่ะ ป่าเห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดเยอะจริง ๆ ค่ะ เห็ดเยอะจริง ๆ ต่ออีกป่าหนึ่งนะคะ ได้นะคะ นี่ pink supp ค่ะ pink supp เรามาไวไปหน่อย ก็เลยยังมันยังไม่นั่นเขายังไม่โตเห็นไหมคะ นี่ pink supp นะคะเนี่ย pink supp ก็อร่อยค่ะ นี่เห็นไหมพามาเก็บเห็ดอีกแล้ววันนี้ เพื่อนๆคะเห็นไหมเห็ดนี่อร่อยนะคะเนี่ยทำใส่ชุบไข่นี่สุดยอดเลยเห็นไหมคะเนี่ย pink supp ก็คล้ายๆ kantarell ค่ะ แต่จะอร่อยกว่า มันมันนุ่มมันนิ่มกว่าเห็นไหมคะนี่ pink supp เห็นไหมคะ pink supp ค่ะไหนตอนนี้ pink supp ปกติจะเยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ นี่ก็เยอะนะคะเนี่ยนี่นี่เห็นไหมคะ หลังนายฮามัดซะมังเงี้ยมังเงี้ย pink supp เนี่ยเห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะเนี่ยแกบอกไม่มีมีค่ะมีค่ะเห็นไหม pink supp ค่ะนี่เห็นไหมหามังเงี้ยกำลังได้ลีเลยเอาอยู่มาทาเลยมังเงี้ยเยอะเลยค่ะ เห็ดเนี่ย
Ja, begynner å komme.
นี่
Veldig små, da.
ยำสมอนเนี่ยได้ลิดอกเล็กๆแต่อร่อยค่ะ อร่อยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมดอกเล็กๆนี่จะอร่อยนะคะเขาเรียก pink supp ค่ะฮะ
Piggsopp.
pink supp จะบอกนะนี่เห็นไหมอืมมีก็เห็ดอะไรไม่รู้ค่ะเห็นไหมนะเห็ดเยอะค่ะในป่า แต่เราจะไม่เอาเห็ดที่เราไม่รู้จักนะคะ เห็ดเยอะแยะเลยค่ะ
De er for små å ta.
สมอนที่ไดลีเนี่ ย
Den er stor.
เออยายยายทาสมอนนี่ไดลีเนี่ยอย่างเงี้ยไดลีอยู่วิกิเวตแล้วเนี่ยเนี่ยนั่นน่ะสมอนเนี่ยไดลีนี่ดอกใหญ่หน่อยค่ะเนี่ย
Mm.
pink supp เขาบอกเห็นไหมคะนี่ pink supp นี่ค่ะ ดอกใหญ่นี่ดอกใหญ่นะคะนี่ได้เห็ดอยู่นี่ไปนู่นตรงนู้นนู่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 นอยู่ไปทาตรงนู้นไปดอกน้อยแกไม่เก็บอยู่อยู่ใจสโตตรงนั้นหลังไหนเด่นเด่นทาไหม
Ja, ja.
เออนั่นแหละดอกน้อยๆนี่ค่ะ แต่อร่อยค่ะ แต่แกขี้เกียจทำไงดอกน้อยมันต้องทำลำบากหน่อยแต่ดอกน้อยจะอร่อยนะคะ ใส่ไข่ซุปไข่ทอดอร่อย ใส่พริกไทยเยอะๆพริกป่นใส่เข้าไปหน่อยเดี๋ยวโหอร่อยสุดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ดอกใหญ่มาแล้วแกบอกนี่ pink supp อ่ะอ่ะอยู่ทาทาไปดิเห็นไหมดอกใหญ่มาแล้ว ดอกใหญ่ค่ะ นี่ดอกใหญ่ pink supp pink supp เนี่ยดอกใหญ่ละอร่อยค่ะดอกนี้เห็ดนี่อร่อยอร่อยเห็ดอื่นก็เยอะแยะต้องดู นี่นี่นี่อ่ะยูทายายจะยูทานะเจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วค่ะ pink supp นะคะนี่ pink supp อุ้ย pink supp pink supp pink supp นี่ค่ะเห็นไหมนี่ดอกใหญ่อย่างนี้แหละอร่อย
Ladda pa tour ค่ะ
เห็นไหม
bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ